โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมช่อง ดีS AD นะครับ ก็วันนี้นะครับนะเราไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาแยกพลาสติกนะครับนะ พลาสติกนี้มันมีสองแบบนะครับนะ มันมีพลาสติก แบบนี้ นะครับนะ มันมีพลาสติกแบบอื่นนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแยกพลาสติกเฉยๆนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป นี่พลาสติกนี่ ทั้งหมดนี่พลาสติกหมดนะครับ เราจะแยก พลาสติกแบบนี้พลาสติกอะไรนะครับนะ นี่ ประมาณ นี่พลาสติกเหมือนกันนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปแยกกันเลยนะครับนะ ถ้าเราจะแยกใส่กระสอบตัวใหญ่นี่นะครับ นี่มันเป็นกระสอบแบบ ที่ใส่พลาสติกให้แบบได้เยอะๆนะครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูพลาสติกสายก่อนนะครับนะ พลาสติกสายคือว่า นี่พลาสติกแบบนี้นะครับ พลาสติกขวดสายนะครับนะ ขวดที่เรากินน้ำแบบนี้นะครับนะ อันนี้มันเป็นพลาสติกสายนะครับนะ แบบนี้มันรวมกันได้นะครับนะ แบบนี้พลาสติกสายนะครับนะ นี่แบบนี้นะครับนะ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าพลาสติกรวมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแยกพลาสติกสายก่อนนะครับ เราจะเอากระสอบนี้นะ เก็บใส่ในนี้นะครับนะ นี่นะพลาสติกที่เราเก็บ วันนี้นะได้ประมาณ นี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กระสอบนะครับนะ แล้วก็ที่เราใส่แล้วประมาณ2กระสอบนะทั้งหมด12นะก็ ไม่ค่อยมีแล้วพลาสติกนะครับนะเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับนะ นี่ได้ประมาณกระสอบใหญ่นะครับนะ ประมาณ 12 กระสอบกว่านะ ยังใส่ได้อีกนะครับนะประมาณอีก2กระสอบตัวเล็กนี่ นะครับนะ นี่พลาสติกสายประมาณนี้นะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บพลาสติกรวงอีก หนึ่งนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไป แต่ว่าถ้ากระสอบที่มันใหญ่กว่านี้ประมาณนี้นะ ประมาณ20กระสอบนี้นะมันมีอีกแบบหนึ่งที่กระสอบประมาณนู้น ประมาณนู้น โอเคนะเดี๋ยวเราไปเก็บพลาสติกรวมกันเลย พลาสติกรวมได้ประมาณ2กระสอบนะ ขอเก็บแค่นี้ก่อนนะพลาสติกรวม พลาสติกรวมแบบนี้นะครับทุกคนนะ ขวดแบบนี้ จริงๆแล้วขวดเมษาแบบนี้โรงงานอื่นมันซื้อราคาแพงกว่านะแต่ว่าโรงงานของเราไปขายนั้นมันซื้อแค่พลาสติกรวมนะครับ โอเคนะครับนะ คือจริงๆแล้วพลาสติกรวมนี่มันต่างกันยังไงนะ คือพลาสติกทรายนะครับ สมมุติพลาสติกทรายราคาโรงงานนะครับที่ผมไปขายนะ7 บาทนะครับนะ แต่อันนี้5 บาทนะครับ มันตั้งแค่2 บาทเองนะครับโอเคนะครับทุกคนเอาไปว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ตอนจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ซึ่งจริงๆผมบันทึกพลาสติกกระสอบนี้ประมาณ5ตัว ประมาณ10ตัวอยู่นะครับนะแต่วันนี้เรามาแยกพลาสติกให้ดูเฉยๆนะครับนะ ก็โอเคนะประมาณนี้นะ พลาสติกที่เราไปซื้อนี่มันไม่ค่อยได้ เท่าไหร่กันไรแบบนี้นะแต่ว่า เราจะไปเอาเหล็กอย่างเดียวแบบนี้คนเขาไม่ขายนะครับ นะ คือว่าพลาสติกนี้เขาเรียกว่า ไปซื้อมา คือแบบเอานิดๆหน่อยๆนะไม่เอาเยอะเท่าไหร่นะครับ นะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับเน้นเหล็กแบบนั้นนะครับอย่างเช่นแบบ โอเคนะเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ผมมีเท่านี้ก่อนนะถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ผมนะแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันและก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามในช่อง ดีS AD ด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม